สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลเต็งล็งเป้า ประจำวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคม 2567 สำหรับท่านใดที่หาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเต็ง หรือฟุตบอลสเต็ปแบบครบวงจร และมีเกมให้เล่นแบบครบครัน ปลอดภัยได้มาตรฐานสากล เชิญที่ลิงก์ปลอดภัยใต้คอมเมนต์นะครับ ทีเด็ดฟุตบอลเต็งวันนี้ คัดมาให้เด็ดๆอยู่หนึ่งคู่เป็นฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน เป็นการพบกันระหว่างฮอฟเฟนไฮม์กับโบคุ่ม เชื่อว่าเกมนี้โอกาสเข้าวินอยู่ในกำมือของฮอฟเฟนไฮม์เนื่องจากผลงานก่อนพักเบรกทีมชาติไปถือว่าดีขึ้นตามลำดับ ด้วยการไม่แพ้ใครมา 2 นัดซ้อน จึงมองว่าหลังจบโปรแกรมทีมชาติแบบนี้ ก็น่าจะสานต่อผลงานที่ดีต่อไปละครับ ที่มั่นใจเช่นนี้เป็นเพราะว่าผู้มาเยือนก็คือโบคุ่ม ทีมสุดห่วยที่มีดีกรีเป็นถึงบ๊วยลีกที่เพิ่งมีเพียงแค่แต้มเดียว จากการลงเตะไป 6 นัด เรียกได้ว่าห่วยแต่เกินคำบรรยายจริง ๆ และการออกไปเยือนวันนี้ก็เตรียมตัวแพ้ล่วงหน้าได้เลยนะครับ เมื่อพิจารณาจากภาพรวมต่างๆ แนะนำเชียร์ฮอฟเฟนไฮม์ไปครับวันนี้ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ วิเคราะห์ผิดพลาดยังไง ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ